สวัสดีครับ เชฟใหญ่ไม่เข้าครัวมาอีกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ครับออกมาต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ วันนี้ จะมาหา จิ้งโครงหรือจิโปมของภาคอีสานนี่เองนะครับ คือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ไข่แล้วก็มันที่สุดแล้วก็มีราคาแพงที่สุดนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าเขาจะขายกันตัวละ2 บาท
ใช่แต่มันหายากแล้วเพราะว่ามันใกล้จะตายมันไข่แล้วมันก็จะตาย
เพราะช่วงนี้ อ๋อมันเป็นธรรมชาติของมันนะฮะ ก็เป็นวิถีชาวบ้านของภาคอีสานเนี่ยเขาก็จะมาหาขุดกันเพราะว่ามันจะช่วงนี้มันอยู่ที่ตื้นๆขุดไม่ลึกนะครับวันนี้เราก็จะลองมาหาดู เพื่อจะไปทำเมนูอาหารในเย็นนี้กันนะครับโอเคเรามาลุยกันเลยนะครับกับตินภพ Channel ลุยกันเลย
ครับ ไปครับ ครับเจอหนึ่งรูแล้ว
มันก็จะมีรูของมันนะครับมันจะ มี ดินดันขึ้นมานะฮะเราต้องหาก่อน ตามพื้นเรียบๆนะ
เจอแล้วครับหนึ่งรู
เอาให้ตินภพโชว์
เดี๋ยวพบขุด
ฮะ ตินภพโชว์อันนี้ ก็ไม่ลึกมากแต่ก็ไปเรื่อยๆ ยังไม่ถึงอีกโอ้ย
ครับ
เฉียวรองเท้า
เจอแล้วครับเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
มันจะติดนะ
นี่มืออาชีพครับนี่ คือช่วงจังหวะที่แบบ ใกล้ๆอย่าไปรุนแรงเดี๋ยวมันจะเสียบเรามีภาชนะใส่
โชว์หน่อย นี่ครับหนึ่งตัว
โอเค เจอแล้วครับหนึ่งรูนะฮะนี่ลักษณะรูมันจะเป็นอย่างนี้
เจอแล้วเจอแล้ว
มัน จะ พ่นดินขึ้นมานะเราก็จะ ลองหารูมันสิ นี่
แล้ว
เจอรูแล้ว
ก็รอครับรออะไร
โอ้ลึก
เอา ไป ตรงนี้จะตื้น ตื้นมากเลยลุง
ยังไม่เจอยังไม่เจอลึก
ของผมตื้น
อ้าวตินภพได้อีกตัวนึงครับ
ได้แล้วครับ เนี่ยตื้นมากเลยดู
โชว์
ดูสิ
โชว์
ดูฮะ
ขาขาดอีกแล้ว
ขาดอีกแล้วฮะมันอยู่ตื้นอ่ะผมไม่เห็นอ่ะ อันลูกต่อไปครับ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง โอ้ลึกลึก อุ้ย เจอแล้วครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ มือจับเลยทีนี้ นี่ ได้แล้วครับ หนึ่งตัวนี่ครับ จะมันนะครับตัวใหญ่มากนะ เป้งๆเลยนะโอเค
นี่ฮะ จับ
ได้ระบอได้ระบอ
นี่ ฮะ นี่ฮะ ได้แล้วครับ
พิการไหมตัวนี้
ไม่เป็นไรฮะปลอดภัยทุกชิ้นส่วน ตัวผู้นะครับ ตัวเมียปีกนะ ไปฮะไปต่อ เจอแล้วฮะ นี่ฮะ ป้ามาดูนี่ดิ
ขุดเลย
ไม่จิ้มลงไปเจอเลย
ไหน
ประมาณสองข้อเนี่ย
จัดการจัดการ จัดการ
มันกำลังจะขึ้นมันกำลังจะออก จิ้มลงไปเจอเลย คุณแรงไม่ได้เดี๋ยวกลับ มันอยู่ที่ตื้น มันลงไปแล้วแหละ กลับลงไป
ตามเสียมถือหัวข่อย
ออกนี่ครับ
บ่แม่นมันไปอยู่เทิงขี้ดินแล้วบ่ตีน
ใช่เมื่อกี้ผมก็จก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 เราเจอมัน
คุณแม่ตรงมันขุดขึ้นไปพุ่น
ไหม อะไรแป้ง กลับหรือเปล่ากลับ ออกขุดต่อครับ โอ้ถือว่าลึกอยู่นะ ไม่ลึกหรอกยาวมันยาว โอ้ลึกใช้ได้เลยนะเนี่ย
เก็บ
เจอเขียด เอาไหม
เอา
เอาหมดอะอะไรที่กินได้
อ้าวขุดไปเจออะไรอ่ะ
เขียดครับ
แปลกเว้ย
เจอสิ่งที่ไม่ใช่ที่กบ
โอ้ ไม่เจอครับลึก
ไหนอ่ะ
ตัว2 บาท กว่าจะได้
ได้หรือยังครับ
ยัง อ้าวต่อธีรภพ
ต่อ
โอ้กว่าจะได้ตัวละ2 บาท
ผู้เดียวขุดสองคน
ไหนอะลุง
ระวังระวังเดี๋ยวตะขาบเดี๋ยวงู
ก็ลุงล่อขุดซะตรงๆลงมาเลยอะ ลุงไม่บักอะไรมั้งเลย ลุงไม่
เล่น
ลุงไม่ขุดลงอะมันก็เลิกที่ ถ้าลุงขุดลงยิ่งลึกนะ
ขุดแข่งกันเลยสองคนใครจะเจอก่อน
ไม่น่าจะลึกขนาดนี้นะ
ใช่มันไม่ลึกจริงๆอ่ะแต่ลุงมันขุดพิษ มันเลยลึก ต้องค่อยๆบักลงไปตามรูมันสิ เรียบร้อยแล้ว
ไหนโชว์ซิ
ตัดให้บางชิ้นส่วน
เอาอีกแล้ว
เกือบขาดครึ่งนะเนี่ย
เห็นหมูบอกว่ารูละ2 ตัว2 ตัวไม่เห็นมีสักสอง
สองตัวจริงๆครับ
นะ
ผมเจออีกแล้วหนึ่งตัว
อ้าว
อ้าวดึงขึ้นมา เดี๋ยวไว้โชว์คู่กันเลย
ถือไว้ก่อนลุง
ขาหลุดแล้ว
เป็นไงฮะพูดยังไม่ขาดคำฮะ สองตัวจริงๆไหมล่ะ ออกมาขอ ศูนย์แล้วได้ เนี่ย
เห็นหัวขี้เข็บ
ตัวนึง
โอเคอ้าว
สิ
แบบนี้ฮะ ทดสอบเพื่อให้แน่ใจโอเคสุดแล้ว นี่ฮะสองตัว
2 ตัว จริงๆครับ1รู2 ตัว เท่ากับว่า4 บาทรู
นี่ตัวเมียฮะ
โอเคเอา
ตัวเมีย เอาเฮ้ย
เอาแล้วครับ
หายสิ แป๊บนึงผมหารูก่อน
แย่งเชฟเลยขุดขี้โผ
ไหนอะ รู อยู่ไหน รูโอเคเจอแล้ว ของลุงอะ ลองดูนะ ไม่ไกลนะอีกไม่ไกล
สิ
เดี๋ยวผมตักญี่ปุ่นมา
ไหน
ยังไม่ใกล้เลย โอเคครับท่านผู้ชม ผ่านไปเกือบ1 ชั่วโมง นะ สุดๆครับเหนื่อย
ครับ
นี่ครับผลงาน
ได้แค่8 ตัว
8 ตัว โอ้ยอมรับว่าเหนื่อยจริงๆแล้วก็เห็นใจคนที่เขาไปหานะฮะคนที่เขา ไป ล่าไปขุดมาขายนะฮะตัวละ2 บาทผมว่าไม่แพงจริงๆ5 บาทยังอยากให้เลยพอมาทำเองนะฮะโอ้โหแบบรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็นั่นจริงเพราะบางรูก็ลึก บางรูก็ตื้นนะฮะ แต่เราก็ไม่ได้ทำประจำด้วยแหละนะก็ เป็นอะไรที่น่าเห็นใจคนที่เขาหามาขายนะให้เขาเถอะตัวละ2 บาทผมว่าไม่เสียดายจริงๆเรามาเจอกับตัวเองแล้วนะฮะ1 ชั่วโมงนะครับได้แค่8 ตัว อ่ะ เป็นยังไง
เหนื่อยครับ
จินภพ ไหวไหม ไม่ไหวแล้วถอนสมอดีกว่า โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรเราจะไปล่าอะไรนะฮะเดี๋ยวค่อยติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เชฟใหญ่ไม่เข้าครัวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับจินภพ Channel ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ